ลิตเติลไทยมุสลิม ตอน อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ
หืม
แน่
อ่า
เฮ้ย ดูสิ เฮ้ยเพื่อนๆ
ฮะ
มาดูข่าวนี่เร็ว
มีอะไรเหรอ
ไหนไหน
อะไรอะไร
พบวัตถุลึกลับ มีแสงประหลาดลอยอยู่บนฟ้าในพื้นที่ภาคใต้ ผู้ถ่ายภาพสงสัยอาจเป็นจานบิน UFO โอ้เพื่อนๆ แถวหมู่บ้านเรามีจานบินมนุษย์ต่างดาว UFO ด้วย
จริงเหรอนะโมแล้วอยากเห็นของจริงมานานแล้วอ่ะ เฮ้ย
สวัสดีคุณฟาริดา เด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
สวัสดีครับคุณคร
สวัสดีครับคุณคร
สวัสดีค่ะ
ู
ู
ครูครับแถวแถวหมู่บ้านเรามีจานบินมนุษย์ต่างดาวด้วยนะครับ
หาจานบินมนุษย์ต่างดาว ออมสินเห็นเหรอ
อ๋อนี่ไงครับข่าวในอินเทอร์เน็ตบอกมาแบบนี้
ฮะอุ๊ยถ้าอย่างนั้นเราออกไปดูกันเร็วไป
เดี๋ยวสิเด็กๆ จะไปดูอะไรที่ไหนกัน
นี่ไงคะ ครูบัวขาว
อ๋อ แบบนี้นี่เอง สวัสดีครับลุงอัฟฟาน เกิดเรื่องแล้วครับครู
โอ้ยดูสิไหนไหนดูดิพวกเรา เห็นหรือเปล่านะ
พวกเด็กๆบอกให้ชาวบ้านออกมาดูจานบินมนุษย์ต่างดาวนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านในตลาดแตกตื่นกันใหญ่เลยครับ ฮะลุงอัฟฟานครับ ให้พวกเด็กๆ กลับมาหาคุณฟาริดา ผมจะไปที่ตลาดเดี๋ยวนี้เลยครับ คุณฟาริดาครับ ถ้าเด็กๆกลับมาช่วยอธิบายเรื่องจานบินมนุษย์ต่างดาวด้วยนะครับ ผมต้องไปที่ตลาดแล้วครับ
เด็กๆ ไปไหนกันมาจ๊ะ พี่ฟาริดาครับ พวกเราอะเห็นจานบินมนุษย์ต่างดาวด้วยครับนะโม เปิดข่าวจานบินมนุษย์ต่างดาวอีกทีสิจ๊ะ ทีนี้ลองกดคำว่าอ่านต่อสิ ครับ จากกรณีมีผู้ถ่ายภาพจานบินมนุษย์ต่างดาวหรือ UFO นั้น ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินกล่าวว่า เป็นเพียงเครื่องบินพาณิชย์ธรรมดา แต่ที่มีแสงสีส้มบริเวณรอบเครื่องบินนั้น เป็นผลมาจากการสะท้อนของแสงของดวงอาทิตย์ที่มาตกกระทบกับลำตัวเครื่องบิน ไม่ใช่จานบินมนุษย์ต่างดาวหรือ UFO แต่อย่างใด อ้าว เครื่องบินเหรอเนี่ย
โถ่
โอ้
ย
ยนึกว่าจานบินซะอีก
นึกว่าจานบินอ่ะ
รู้ความจริงแล้วใช่ไหม
คร
ครัับ
บ
ฟังนะเด็กๆ ข้อความสั้นๆตัวใหญ่ๆของข่าว ไม่ว่าจะหนังสือพิมพ์หรืออินเทอร์เน็ต เขาเรียกว่าการพาดหัวข่าว เพื่อให้ข่าวนั้นดูมีความน่าสนใจ แต่ถ้าหากเราต้องการทราบความจริงอย่างถูกต้อง เราต้องเข้าไปอ่านในรายละเอียดของข่าว เช่นข่าวจานบินมนุษย์ต่างดาววันนี้ พวกเธออ่านแค่2บรรทัดแรกก็หลงเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง วิ่งออกไปดู แล้วก็ยังไปบอกชาวบ้านแตกตื่นกันทั้งตลาด ดีที่ลุงอัฟฟานโทรมาบอกครู ครูจึงไปอธิบายให้ชาวบ้านฟัง เพราะฉะนั้นหากเราได้รับข้อมูลข่าวสารอะไร เราต้องอ่านให้ละเอียดรอบคอบ แล้วก็คิดวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วน ความผิดพลาดก็จะไม่เกิดขึ้น เข้าใจไหมเด็กๆ
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
เฮ้ยโล่งออกไปทีผมกลัวว่ามนุษย์ต่างดาวจะดูดผมขึ้นยานแม่เหมือนในหนังอะครับ
นายไม่ต้องห่วงหรอกออมสิน ไม่มียานลำไหนดูดนายขึ้นไปได้หรอกนะ
เฮ้ย
นายตัวใหญ่ขนาดนี้อะ
เอ้ย
นั่นดิเนอะ
เฮ้ย